Ross Payakorn สวัสดีค่ะ อาจารย์เจอลูกค้าที่โทรเข้ามาเนี่ยมีปัญหาเรื่องงานเยอะมาก ยุคนี้แนะนำนะคะให้เกาะงานไว้แน่นๆ สังคมไทยเนี่ยอายุถ้า 40 ขึ้นแล้ว ถ้าจะหางานใหม่เนี่ยไม่ใช่ง่ายเลยค่ะ ถ้าไม่เก่งจริงนะ แต่ถ้าเก่งมีค่าตัวเรียกร้องเงินเดือนได้ก็ถือว่าเป็นความโชคดี มาพิจารณาดวงนี้กันค่ะ ผู้หญิงราศีพิจิก ดาวอังคารเนี่ยกลางๆไม่ได้เด่นมาก อยู่ในเรือนลาภะ ดาวพฤหัสเกษตรเป็นดาวดีมาก แต่ก็ตกวินาศ เธอน่าจะมีรายจ่ายเยอะมากค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีรายได้ดีก็ตาม ดาวศุกร์อุจจาภิมุข ถือว่าเป็นดาวดี มีดาวอาทิตย์มหาอุดกับดาวพุธอุจจาภิมุข ดาวคู่นี้นะน่าจะเป็นข้อดีของดวงเธอ อาจารย์ดูจากงานที่เธอทำน่าจะอยู่ในองค์กรที่ดีมากๆ เป็นที่รู้จักในสังคม เธอมีประสบการณ์ด้าน call center เป็นแพลตฟอร์มใหญ่นะคะ ขายสินค้าอยู่ฝ่ายบริหาร เธอมีประสบการณ์มา 10 กว่าปีค่ะ แต่มีปัญหาเครียดมาพักใหญ่แล้วก็เลยตัดสินใจลาออก เพื่อหางานใหม่ สังเกตนะคะ ดาวเสาร์ประที่มาจากวินาศทับกับดาวอาทิตย์คือเรื่องงาน ดาวราหูนิจที่ตกมรณะ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ปุตตะดวงนี้บริวารดี แต่ผู้ใหญ่ไม่ดีค่ะ เธอได้ลูกน้องเก่งๆ แต่เจอหัวหน้าไม่ปลื้ม เธอก็เหนื่อยเองค่ะ ลูกน้องทยอยออกไปหลายคนแล้ว ดาวอังคารเสาร์เกาะกัน ตัวเธอเองก็ต้องหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทด้วย ดูแล้วเนี่ยดาวเสาร์ประ ไม่ใช่คนอดทนซะด้วยค่ะ เธอหางานใหม่ได้แล้ว แต่อาจารย์เตือนนะคะ ได้งานใหม่ก็ต้องอดทนนะ ปีหน้าจะเจอปัญหาเรื่องเงิน อย่าให้ไปกระทบกับงาน ถ้าจะเปลี่ยนงานอีกน่าจะแย่กว่าเดิม เธอความรู้ไม่ได้สูงมาก แต่ประสบการณ์ของเธอ 10 กว่าปี แล้วก็ดีนะคะที่บริษัทยังรับเธอไว้ทำงานค่ะ มาโยงเข้ากับศาสตร์7ตัว9ฐาน ปีนี้ดาวเสาร์กาลกินีจร เธอเสียดาวเสาร์อยู่แล้ว ความอดทนต่ำก็ทำให้ตัดสินใจลาออก อาจารย์เตือนไปยกเลิกใบลาออกทันไหม เธอบอกไม่ทันแล้วค่ะ ทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็ต้องไปเผชิญปัญหาเอาข้างหน้านะคะ ต้นปีหน้า ดาวพฤหัสมาตากระดุมพระกัมมะ ตรงกาลกินีจร กลัวว่าทำงานไปแล้วจะไม่ราบรื่น ถ้าเจออะไรก็ต้องอดทน ถ้าไม่ใช่เรื่องงาน ก็อาจจะเป็นเรื่องแม่หรือแฟนก็ได้ สามีเธอก็ตกงานค่ะ เธอจะเป็นคนทำงานเอง บอกให้สามีคอยรับส่งลูกไปโรงเรียน เลี้ยงดูลูกแทนเธอ เธอได้เงินเดือนดีกว่า เธอก็เลยบอกว่าเธอจะเป็นคนหาเงินเอง ดาวอาทิตย์กัมมะมหาอุดในนวางค์จักร เธอได้ทำงานบริษัทในระดับโลกเลยนะคะ นี่คือความโชคดีของดวงเธอค่ะ ถ้าคุณสนใจอยากดูดวง อยากเรียนโหราศาสตร์ไทย ศาสตร์7ตัว9ฐาน เน้นการพยากรณ์เป็นหลัก ติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้นะคะ ภาพประกอบพิซซ่าเบย์ เสียงดนตรีคีเนมาสเตอร์ค่ะ